ฟังนะ สวัสดีครับ นายภูพัฒน์ครับ ชื่อเล่นชื่อภูครับอยู่ชั้น2ครับ
โอ้
ชื่อจริงพอนะ
โอ้โหใครรักใครมาก อะไรมันจะกระดาษนั้น ยังทำไม่เสร็จอีกเหรอ
มาแปะมาป่ามึงอ่ะ
ต้องความมาก ไม่เย็นบีบสายตา กำหนักขนาดนี้แล้วนะ เวนจะขนาดไหนตามมา
แฟนคลับเยอะมากแต่ละคน
เดี๋ยวชุบแป้ง เดี๋ยวชุบแป้งทอด ไอ้โอยหายไป ไอ้โอยอยู่ไหน
เพื่อนเยอะมากเพื่อนเยอะมาก อันนี้คือสภาพก่อนนะครับสภาพก่อนนับถึง3
ช่วยกันนับช่วยกันนับหน่อย
โอ้เพื่อนเยอะมากเลยครับ เพื่อนรักมากเลยคนนี้เพื่อนรักมาก
จะสันว่าอลิซาเบธอเล็กซานดราแมรี่ ไม่คิดอาฆาตแต่ไม่พลาดเอาคืนขอบคุณ
อยากเจอเหรอ